เมาคลีเจ้าป่าปิ๊งรักสโนไวท์ ใครว่าความรักเป็นไปไม่ได้ เมาคลีเด็กป่าสุดซ่าดันไปตกหลุมรักสโนไวท์ซะงั้น เรื่องราวความรักข้ามโลกข้ามสายพันธุ์จะวุ่นวายขนาดไหนมาดูกัน เมาคลีใช้ชีวิตอย่างอิสระในป่าแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบกับกระจกวิเศษ ภาพที่ปรากฏคือสโนไวท์ผิวขาวราวหิมะริมฝีปากแดงราวเลือด เมาคลีถึงกับตะลึงเขาตัดสินใจออกเดินทางจากป่าเพื่อตามหารักแท้ที่เขาเชื่อมั่น แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด แม่มดใจร้ายก็ไม่ยอมให้สโนไวท์มีความสุข เธอวางแผนร้ายสารพัดเพื่อขัดขวางความรักของทั้งคู่ เหล่าสัตว์ป่าเพื่อนรักของเมาคลีก็ต้องช่วยกันวางแผนทั้งหลอกล่อทั้งขัดขวางแม่มด เพื่อให้เมาคลีได้พบกับสโนไวท์ สุดท้ายเมาคลีก็มาถึงกระท่อมคนแคระแต่สโนไวท์กลับหลับไหลไม่ได้สติเพราะแอปเปิลอาบยาพิษ เมาคลีจะช่วยสโนไวท์ได้หรือไม่ความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ต้องติดตาม ถ้าอยากรู้ว่าเมาคลีจะจุมพิตสโนไวท์ให้ตื่นได้ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าอยากให้ตอนจบเป็นแบบไหนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย